สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวผมจะมาพูดถึงแดนหมื่นอสูร ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ แดนหมื่นอสูรจะถูกพูดถึงในช่วงภาค 3 ตำนานราชามังกรเนาะ แดนหมื่นอสูรคือโลกใบเล็กที่ถูกสร้างโดยต้าหมิงเอ้อหมิง ทั้งสองคนนี้ถือเป็นเจ้าผู้ครองพิภพหรือเป็นเทพเมื่ออยู่ในโลกใบนี้ โลกใบเล็กนี้ถูกสร้างโดยจำลองป่าใหญ่สิงโตที่เป็นที่อยู่ของต้าหมิงและเอ้อหมิง เพื่อรำลึกถึงอดีตที่อยู่ของเขาตอนที่อยู่บนแผ่นดินโต้หลัวเนาะ แต่เมื่อพวกเขาไปอยู่บนแดนเทพก็เลยสร้างโลกใบเล็กไว้แบบเอาไว้อยู่อาศัยเอาไว้เที่ยวเล่นนะครับ แต่ในช่วงเวลาต่อมามนุษย์ได้ไล่ล่าสัตว์วิญญาณจนเกือบสูญพันธุ์ ต้าหมิงเอ้อหมิงจึงใช้โลกของตัวเองเป็นที่เก็บสะสมสัตว์วิญญาณและเป็นที่อยู่ใหม่ให้พวกมัน และในตอนนั้นแดนเทพได้หายไปแล้ว พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากคิดหาทางช่วยเหลือและเพิ่มจำนวนประชากรของสัตว์วิญญาณที่กำลังลดลงเรื่อยๆด้วยน้ำมือของมนุษย์ที่ไล่ล่าสัตว์วิญญาณจนเกือบจะสูญพันธุ์ไปเนาะ แดนหมื่นอสูรเป็นโลกที่เต็มไปด้วยออร่าแห่งชีวิตถูกกำหนดไว้ให้เป็นแดนเทพใหม่ในอนาคตหากเทพมังกรฟื้นคืน โดยมีดาวโต้หลัวเป็นโลกหลักของแดนเทพนี้ แดนหมื่นอสูรเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนเล็กๆของแผนตอบโต้มนุษย์ของเหล่าสัตว์วิญญาณ เพราะเมื่อกูเยน่าเข้าไปในหอวิญญาณ ได้มีการบอกว่าตนเองพัฒนาโลกใบเล็กและวิจัยโลกใหม่ที่เหมาะแก่การเพิ่มอายุวงแหวนวิญญาณและเพิ่มได้เร็วกว่าแดนฝึกวิญญาณของหอวิญญาณอย่างมาก แต่ภายในโลกใบเล็กนี้ถูกอัดแน่นไปด้วยออร่าพลังจิตของเทพมังกรทำให้มนุษย์ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในโลกใบเล็กนี้หรือเคยเข้ามาในโลกใบเล็กนี้เพียงแค่ครั้งเดียวก็จะถูกกูเยน่าควบคุมได้โดยใช้พลังจิตของเทพมังกรควบคุมยกเว้นแต่คนผู้นั้นจะมีจิตแห่งเทพหรือจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ แดนหมื่นอสูรนี้ใช้ออร่าแห่งชีวิตและจำลองป่า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์วิญญาณในยุคโบราณ ซึ่งเป็นที่ที่เหมาะแก่การฝึกฝนของเหล่าสัตว์วิญญาณทำให้สปิริตที่อยู่ภายในร่างกายของวิญญาจารย์นั้นฝึกฝนได้เร็วมากขึ้น เป็นการเพิ่มอายุวงแหวนที่ต่างจากแดนฝึกวิญญาณที่ต้องใช้พลังการฝึกฝนของสัตว์วิญญาณจริงๆมาใช้ในการเพิ่มอายุวงแหวน ถ้าเพื่อนๆงงว่าการเพิ่มอายุวงแหวนของแดนฝึกวิญญาณเป็นยังไงก็ไปหาชมคลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วได้เลยนะครับ ชื่อว่าแดนฝึกวิญญาณเนาะ ส่วนเพื่อนๆที่สงสัยว่าทำไมกูเยน่าถึงควบคุมคนที่เข้าไปใช้แดนหมื่นอสูรได้ เพราะว่าเธอใช้จิตแห่งเทพมังกรกระจายไปทั่วโลกเลยเนาะ พอมีคนเข้าไปซึ่งแดนหมื่นอสูรเป็นที่นิยมมากในหมู่วิญญาจารย์นะครับ เพราะว่าเป็นการเพิ่มอายุวงแหวนที่เร็วมากและแทบจะไม่มีอันตรายอะไรไม่ต้องไปสู้กับสัตว์วิญญาณเนาะ แค่อาศัยอยู่ในนั้นเอาตัวรอดให้ได้นานที่สุดก็จะมีส่วนช่วยเหลือในการเพิ่มอายุวงแหวนได้ มากขึ้นแล้วก็เพิ่มอายุวงแหวนได้ไวขึ้นด้วย สมมุติว่ามีสปิริต2ตัวเนี่ย2ตัวนี้ก็จะแยกกันฝึกนะครับไม่ได้หารเฉลี่ยแบบเหมือนในแดนฝึกวิญญาณเนาะไม่ได้หารเฉลี่ยลายวงแหวนแต่อันนี้คือหารอายุเฉลี่ยตามจำนวนสปิริตเนาะแล้วแต่ว่าสปิริตตัวนั้นจะสร้างวงแหวนไว้กี่วงนะครับยิ่งสปิริตตัวนั้นสร้างวงแหวนไว้น้อยอายุวงแหวนก็จะเพิ่มไวมากขึ้นนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแดนหมื่นอสูรเนาะถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ